ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรก็จะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่นานะครับเนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่อันนี้เป็นสภาพทางเข้ามานะครับเป็นถนนคอนกรีต นะครับเป็นถนนคอนกรีต โฉนดนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ โฉนดนี้ระบุติดทางสามด้านเลยนะครับ จากตรงนี้ไปที่วัดเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก อ่าสี่ห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็โรงเรียนก็จะอยู่คนละฝั่งวัด นะครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างโรงเรียนห่างวัดอยู่ประมาณห้าร้อยเมตร ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับก็คือแปลงนี้เลยนะครับเป็นที่นานะครับ หัวคอนกรีตก็จะมาสุดตรงแปลงของเราพอดีนะครับ ทางเส้นนี้ก็ระบุเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็ นี่นะครับแล้วก็นู่นนะครับทางเส้นที่ไฟฟ้าสามเฟสวิ่งไปนะครับ ด้านนี้ก็จะติดไฟ สองสายนะครับเนี่ยนะครับ ขอบเขตนะครับตั้งแต่ทางเส้นนี้นะครับแล้วก็ ไปตามถนนสาธารณะเนี่ยนะครับยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงจำลองขึ้นมานะครับ อ่านี่เลยนะครับเป็นที่นาอย่างนี้เลย นะครับเดี๋ยว บัตรจะพาเดินไปชมนะครับ ภายในแปลงก็จะมีบ่อน้ำอยู่ลูกหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะติดทางสาธารณประโยชน์เนี่ยนะครับไป ตลอดเลยนะครับติดทางสามด้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเดี๋ยวหมู่บ้านเดี๋ยวบัตรแจ้งอีกทีนึงครับแต่ตอนนี้ที่ดินแปลงนี้ขึ้นตำบลศาลาลำดวนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ จะอยู่คนละฝั่งกับบ้านแจ้งนะครับ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับนี่เลย จะติดถนนสามด้านเลยทีเดียวนะครับ โฉนดระบุติดทางสามด้านเลย นะครับ ด้านนี้ก็จะติดทางนะครับระดับก็จะต่ำกว่าถนนนะครับเพราะว่าเป็นที่นานะครับ เป็นที่นาก็จะนี่เลยที่มองเห็นเนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็นที่นาอย่างนี้ นู่นนะครับไอ้ที่เป็นสวนยูคานะก็ใช่นะครับที่เป็นสวนยูคานะครับ แล้วก็นี่จะมีบ่อน้ำอยู่ลูกหนึ่งในระหว่างกลางแปลง ตรงนี้นะครับทางคุณพี่เจ้าของนะครับตั้งราคาไว้นะครับอยู่ที่ อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับต่อไร่นะครับ ก็มีคนมาต่อไร่ละหนึ่งแสนบาทแล้วนะครับก็ อ่า มาต่อไร่ละหนึ่งแสนนะครับแต่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ถ้าต่อไร่ละหนึ่งแสนบาทคุณพี่เจ้าของให้ช่วยออกค่าโอนครึ่งหนึ่ง นะครับก็เลยยังไม่จบงวดที่แล้วนะครับ นะครับ ราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับต่อไร่นะครับยี่สิบสองไร่นะครับตรงนี้ นะครับ ส่วนจะมาต่อหนึ่งแสนหรือต่อเก้าหมื่นนะครับก็ต้องมาคุยกับเจ้าของเลยนะครับผู้ซื้อผู้ขายมาคุยกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะนู่นเลยนะครับไปติดสวนยูคานู่นน่ะนะครับไปชนกับแปลงยูคาแปลงนู้นนะครับ แล้วก็ไปตามหลักเขตหลักแดนนะครับ นู่นเลยนะครับไปนู่นเลย ด้านท้ายแปลงฝั่งนู้นนะครับ ที่ไฟสามเฟสเราไปนะครับด้านท้ายแปลงฝั่งนู้น นะครับก็จะมีเล้าไก่อยู่นะครับนั่นน่ะนะครับที่มองเห็น นะครับอยู่นอกแปลงของเรานะครับจะ ทางก็จะอยู่ ริมแปลงของฝั่งทางเรานะครับแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น อ่าเล้าไก่นะครับ รู้สึกจะติดเล้าไก่อยู่สองเล้านะครับตรงนี้นะครับ ติดเล้าไก่อยู่สองเล้านะครับ อ่าคนละฝั่งถนนกับแปลงของเรา เนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับไฟสามเฟสแล้วก็มีไฟ อ่าสองสายนะครับไฟแรงต่ำนะครับ เราจะมาซื้อแล้วก็ถมปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่าทำนานะครับก็ได้นะครับหรือจะมายกล่องปลูก ผลไม้นะครับเป็นมะพร้าวเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับราคานี้ อ่ารวมโอนให้กับคุณลูกค้านะครับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับแต่ส่วนที่ จะต่อรองนะครับ ไร่ละ หนึ่งแสน บาทงวดที่แล้วนะครับคุณพี่เจ้าของ ให้ผู้ซื้อช่วยออกค่าโอนครึ่งหนึ่งนะครับ เราทำ ราคาประเมินนะครับค่าโอนก็ไม่เยอะนะครับ ภาษีค่าโอนต่างๆก็ไม่เยอะนะครับอาจจะ ไม่กี่บาทนะครับ ภาษีหักโอนนะครับ หรือมาตกลงกันนะครับ วางมัดจำยื่นสอบเขตก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยนัดกันไปโอนก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็ถึงต้นยูคาแล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางรูปแปลงให้คุณคุณได้รับชม นะครับที่บัตรจำลองรูปแปลงตามโฉนดนะครับโฉนดอยู่ในไลน์นะครับ โฉนดอยู่ในไลน์ไม่ได้ปริ้นออกมานะครับก็เลย จำลองรูปขึ้นมานะครับให้คุณคุณได้รับชม นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ ขออนุญาตวางนิดนึงนะครับแล้วก็จะให้ คุณคุณได้รับชมนะครับรูปแปลง รูปโฉนดนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับที่บัตรวงสีเขียวๆไว้ นี่นะครับวงสีเขียวไว้ เราวิ่งจากวัดจากโรงเรียนมานะครับวิ่งมาประมาณสักห้าร้อยเมตร ก็ชนแปลงถนนคอนกรีตจะสุดประมาณนี้นะครับ ทางก็จะมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ทางก็จะไปแบบนี้นะครับแล้วก็มานี่นะครับ ระบุเป็นทางสาธารณประโยชน์ชัดเจนนะครับ รูปแปลงก็จะประมาณนี้นะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ นี่เลยนะครับยี่สิบสองไร่ นะครับยี่สิบสองไร่ราคาไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ นะครับส่วนจะต่อรองกับคุณพี่เจ้าของก็มาต่อรองได้เลยนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ เบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ หรือว่า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด นะครับ ก็โทรมาได้ทั้งสองเบอร์นะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้เจ็บคอนิดนึงนะครับ ก็เลยเสียงแหบ ทางก็จะระบุออกไปนู่นนะครับ แล้วก็ออกไปถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะอยู่ตะวันตกหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนด้วยนะครับ ห่างวัดห่างโรงเรียนประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ด้านท้ายแปลงริมด้านตะวันตกของเราเนี่ยนะครับ จะมีฟาร์มไก่อยู่นะครับ แต่ไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนนะครับ เพราะว่าพัดลมเขาดูดอากาศออกไปทางนู้นนะครับ ทางนี้เป็นหน้าเล้านะครับ ที่มองเห็นเสาไฟเนี่ยนะครับ ทางนี้เป็นหน้าแปลงนะครับ ทางนี้เราจะใช้เป็นอ่าเครื่องกรองน้ำนะครับ ดูดความเย็นเข้าไปแล้วก็อ่าปล่อยอากาศออกฝั่งทางนู้นนะครับ ด้านตะวันตกนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวนนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับขึ้นตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองกิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับ เปรียบเทียบจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับ เปรียบเทียบจากหาดบางแสนนะครับชลบุรีนะครับ ระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลนะครับ หรือท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ระยะทางอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับ แต่ถ้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ คุณพี่เจ้าของอ่ารวมค่าโอนให้ทั้งหมดนะครับ หรือจะมาซื้อนะครับ ปรับถมตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ปลูกยูคาไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับวันนี้นะครับ บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน น้องๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สมปรารถนา ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นี่นะครับ รอบข้างก็จะมีอ่าเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับ แล้วก็ห่างวัดห่างโรงเรียนแค่นิดเดียว สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด นะครับ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ห้า หก หก แปด นะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ บัตรก็จะส่งโฉนดให้ทางไลน์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน ยี่สิบสอง ไร่ ตั้งอยู่ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ขอฝากคุณคุณไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ